สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไส้ไก่ทอดกรอบนะคะ ทำให้คุณพ่อบ้านกินเป็นกับแกล้มนะคะ อันนี้เป็นไส้ไก่นะคะ สองร้อยกรัม แป้งทอดกรอบ สามช้อนโต๊ะ เกลือ อันนี้ใช้สำหรับล้างไก่นะคะ สองช้อนชา ผงปรุงรส สองช้อนชา น้ำมันพืช แล้วก็น้ำเปล่า สามช้อนโต๊ะค่ะ ไส้ไก่ที่ซื้อมาจะมีความยาวนะคะ ให้ตัดเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ ขยำให้ทั่ว แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดนะคะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ขยำให้เครื่องปรุงเข้ากับไส้ไก่นะคะ เรามาผสมแป้งค่ะ นำแป้งที่ได้ใส่ลงไปที่ไส้ไก่ค่ะ ขยำให้เข้ากันค่ะ เราใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วค่อยๆใส่ไก่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไส้ไก่ทอดของเรา เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ามันจะกรอบแค่ไหนนะ
เอาอย่างเลยครับ